ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในกระดานนี้ AI นั่งฝั่งแดงครับส่วนผู้เล่น PlayOK นั่งฝั่งขาวเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาและไปเริ่มชมรูปแบบการถอดหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเม็ดครับเปิดกระดาน AI ครับ เดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูทางหมากของ AI ในกระดานนี้กัน จังหวะนี้ครับ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป จังหวะนี้ โดดมาขึ้นมาเลยครับ บู3ครับสำหรับเป็น PlayOK แม่ AI จะโดนทิ่มเบี้ยสูงแล้วมั้งครับเนี่ย จังหวะนี้ครับเติมเม็ด AI ปูเบี้ยมาอย่างนี้ครับเตรียมตัวโดนกินตัดได้เลยครับสำหรับหน้าเบี้ยผู้เล่น PlayOK ไม่ยอมผมชิง ทิ่มเบี้ยสูงก่อนเลยครับ AI นั้นชอบกินตัดนะครับผม จังหวะนี้ครับกินตัดเบี้ยสูงเข้ามา จังหวะนี้โดดม้ามาเทียม โยนเม็ดแรกเบี้ยสูงเลยครับ AI ใช้โกนกินขึ้นมา จังหวะนี้ AI ปู3ปู3อย่างนี้ครับจะทิ่มเบี้ยสูงไปเรื่อยโอเคสมั้งครับเนี่ย จังหวะนี้กินตัด ยัดเบี้ยสูงไปครับจังหวะนี้ ทำได้ดีครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้กดเลย พุ่งเม็ดขึ้นไปครับจังหวะนี้ไล่มา AI โดน โจมตีหนักครับสำหรับ กระดานนี้ ถามต่อมาเอาไง AI เสริมโคน โดดม้ามาครับจังหวะนี้ AI เริ่มเก็บตั้งม้าใหม่ ตำแหน่งม้าผู้เล่น PlayOK สวยจริงๆ เป็นการหาตำแหน่งตัวหมากได้สวยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ขึ้นโค จับโคนเลย AI ขู่ซ้อนเรือครับสำหรับ AI ปูสี่เลย มาแดงเถือกเลยครับเบี้ย AI จังหวะนี้ทิ่มไล่ ไม่หนีครับ มาดู AI มาทำไมครับเรือจังหวะนี้ ซ้อนเรือ จะถอดเบี้ยยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้ทิ่มลุกไป เสริมม้าเข้าไปครับจังหวะนี้ถามต่อเลย AI ไม่ต่อครับ จังหวะนี้ครับ เล่นไปโอเค ชักม้ากลับมาไล่เรือ เป็นการจับเบี้ยด้วย จังหวะนี้ AI ถามต่อม้าเลยจังหวะนี้ เฉยครับ ตำแหน่งโคนสวยจริงๆ โดน AI ใช้เบี้ยทิ่ม ชิงกินครับจังหวะนี้ตัดเข้าไป แลกม้ากัน โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ชักเรือตัวนี้ ฟาดหน้าขุนไปลุกหนึ่งที ขุนหลบมานี่ครับหลบหลังเรือ สงสัยในกระดานนี้ AI เจอกระดูก โอ้โห จังหวะนี้โดนเข้าไปครับสำหรับผู้เล่น POK ขอต่อเรือครับ AI ชักม้ามาตำแหน่งนี้ครับ สำหรับผู้เล่น POK ครับ ปล่อยคูณเลยครับจังหวะนี้ลืมมองหรือเปล่าครับ กิน น่าจะลืมมองครับลืมมองโคน แม่ จังหวะนี้กินเข้าไป ถอยเรือผูก เล่นดีนะครับเนี่ยสำหรับเพื่อน PK ท่านนี้ครับแม่ไม่น่าลืม โคนนะครับเนี่ยเมื่อกี้นี้สวยจริงๆครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โหจับเบี้ยเลย เพื่อนเคท่านนี้ถือว่าเยี่ยมยุทธจริงๆ ผลลัพธ์จะออกหัวออกก้อยครับตีลุกไปจังหวะนี้ โยนมาเข้าไปเลยครับโอ้โหแย่ครับ AI จังหวะนี้ในกระดานนี้สงสัยจะโดนฟาดซ้ำครับเนี่ย จังหวะนี้ฟาดลุกเข้าไป ไล่เรือ หนีมานี่ จังหวะนี้ชักม้าหนี ใช้โคนแรกเม็ดเลย จังหวะนี้ ไม่กินนะโอ้โหหงายเบี้ย ทิ้งลุกครับจังหวะนี้โอ้โห ดุเดือดจริงๆแย่ครับอย่างนี้สำหรับ AI เจอของจริงครับ ลุก จังหวะนี้ครับโดดม้า ไล่เรือ เรือหนีมากด ฟาดลุกเข้าไปอีก ดอกนี้ ไปไหนครับขุน หลบมานี่ ตื้อ ทำคาดไปที่จังหวะนี้อีกโอ้โห ช็อตนี้ครับผู้เล่นPlayOK สวยงามตามท้องเรื่องครับเนี่ย AI โดนกระดูกครับจังหวะนี้ในกระดานนี้ครับ จังหวะนี้ชักม้ามานี่ครับ ไม่กินด้วยครับไม่กินเรือครับผมจังหวะนี้ชักม้ามานี่ครับดูความคิดของผู้เล่นเพจท่านนี้กัน จังหวะนี้ AI เดินม้ามาตำแหน่งนี้ โดนกินเรือครับ เลี้ยวครัวมานี่ครับสำหรับ AI โอ้โห โดนจัดหนักครับ AI โดนผู้เล่นเคสั่งสอนซะบ้างครับเนี่ย <laughs> กินมาครับจังหวะนี้ AI ครับหลุด จังหวะนี้ครับชักม้ามาตีลุก ขออภัยครับ ใช้ลุก AI ครับในกระดานนี้จ่อยเลยครับแม่ กินเข้าไป ขายตัวหมากครับสำหรับ AI ครับขายหมากเลยครับ ขายหมากซื้อเวลาครับ ตีลุกครับจังหวะนี้ จบมาที่จุดนี้เลยครับผมก็เป็นการทำลุกจนที่จุดนี้เลยครับผมแม่ถือว่าเป็นช็อตที่ สวยงามแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านก็อยากรับชมเกมที่ AI นั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้บ้างนะครับผมก็คลิปนี้เอามาฝากกันนะครับ ในกระดานนี้ถือว่าสู้กันอย่างสูสีครับผมมีช็อตที่เยี่ยมยอดมากทั้งกระดานตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับผมก็เป็นกระดานที่น่าจะประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยโดยเฉพาะเยาวชนไว้เป็นแนวทางในการ รับชมเพื่อการศึกษานะครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านเลยนะครับผมและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เอาไว้ให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในกีฬาหมากรุกไทยเอาไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแล้วก็เอาไว้ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมเชื่อว่าความรู้ในกระดานนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในปัจจุบันอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับ รุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ